สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องนางสะใภ้อิงแลนด์ค่ะ วันนี้เราก็จะมาเสนอเมนูนะคะยำปลาหวานแก้วรับประทานกันค่ะ และก็สำหรับคนที่ไม่รู้จะทำเมนูอะไรหรือกินอะไรนะคะ เราก็สามารถ ยำรับประทานได้เลยค่ะ จะบอกให้เลยค่ะว่ายำปลาแก้วนี้นะคะ ถ้าเรากินกับข้าวต้มนะคะร้อนๆจะมีความอร่อยมากๆเลยค่ะก่อนอื่นเราก็มาดูวัตถุดิบที่เราจะต้องใช้ในวันนี้เลยค่ะ ว่าวัตถุดิบของเรามีอะไรบ้าง เราก็จะมีปลาแก้วหวานนะคะ และก็จะมีหอมหัวใหญ่ กระเทียม พริกสด ต้นหอมผักชี มะนาว มะเขือเทศ ส่วนเครื่องปรุงรสของเราเราก็จะมีน้ำปลา น้ำตาล ชูรสนะคะ ก่อนที่เราจะมาเริ่มนะคะทำยำปลาหวานนะคะ เราก็จะนำปลาหวานของเรานะคะ ไปทอดให้สุกก่อนนะคะ แล้วก็ให้มีความกรอบอย่าให้ไหม้นะคะ เดี๋ยวมันจะขมค่ะ ต่อมาเราก็มาดูขั้นตอนในการที่เราจะเตรียมเครื่องยำเลยค่ะ เราก็จะนำหัวหอมนะคะ มาหั่นเป็นชิ้นฝอยๆค่ะ และก็นำมะนาว ต้นหอมผักชีต่างๆของเรานะคะ มาหั่นเตรียมพร้อมให้เรียบร้อยเลยค่ะ ที่เราจะยำ เมื่อเราเตรียมเครื่องหอมผักชีต่างๆของเราเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะนำปลาหวานของเรานะคะ มาตัดเป็นชิ้นนะคะ พอดีคำนะคะ เวลาเรายำและคลุกเคล้ามันจะได้เข้าน้ำเข้าเนื้อค่ะ และก็กินได้ง่ายสะดวกค่ะ ตอนนี้เราก็ตัดปลาหวานของเรานะคะ ได้ปริมาณที่ต้องการแล้ว เราก็จะมาปรุงเลยค่ะ เราจะใส่พริกนะคะ ลงไปก่อนนะคะ แล้วก็ตามไปด้วยเครื่องปรุงรสของเรานะคะ ใส่น้ำปลาลงไปค่ะ เราก็กับปริมาณได้เลยนะคะ เราอย่าใส่เยอะ เพราะว่าปลาหวานของเราจะมีความเค็มและความหวานอยู่แล้ว ใส่น้ำตาลลงไปเล็กน้อยค่ะ ชูรส และงานนี้นะคะ สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยก็คือความเปรี้ยวค่ะ มะนาวของเรานั่นเองค่ะ เราก็จะคลุกเคล้านะคะ ให้เข้าน้ำเข้าเนื้อนะคะ ให้ปลาแล้วก็เครื่องยำของเราน้ำยำของเรานะคะ เข้าน้ำเข้าเนื้อนะคะ เราก็จะคลุกเคล้านะคะ ต่อมาเราก็จะใส่ต้นหอมผักชีลงไปค่ะ คลุกเคล้าเล็กน้อยนะคะ เมื่อเราคลุกเคล้านะคะเข้าน้ำเข้าเนื้อแล้ว เราก็จะเริ่มใส่มะเขือเทศลงไปนะคะ เพราะว่ามะเขือเทศเราจะรอใส่ทีหลังนะคะ เพราะว่าถ้าเราใส่ก่อนนะคะ มันจะช้ำหมดนะคะ คลุกเคล้าเล็กน้อยนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราคลุกเคล้าเสร็จสิ้นแล้ว เราก็จะมาชิมดูรสชาตินะคะ ว่าได้รสชาติที่เราต้องการหรือยัง นี่สีสันสวยงามมากเลยนะคะ และก็น่ารับประทานมากค่ะ เราก็ชิมดูรสชาติเลยนะคะ ถ้ารสชาติของเราได้แล้วนะคะ เราก็เตรียมพร้อมที่จะเสิร์ฟได้เลยค่ะ เมนูยำปลาหวานปลาแก้วของเรานะคะ ทำทานได้ง่ายๆนะคะ ถ้าใครยังไม่เคยก็ลองมาดูสูตรของอน้องนางสะใภ้อิงแลนด์ดูนะคะ แล้วก็ลองทำทานดูได้เลยค่ะ กลิ่นหอมมากและก็สีสันสวยงามน่ารับประทานมากๆเลยค่ะ ไปเลยค่ะ ตอนนี้เราก็พร้อมที่จะไปเสิร์ฟและก็รับประทานกับข้าวต้มร้อนๆได้เลยค่ะ